ありがとう。
What's up?
Yeah, three A M.
three A M?
Yeah, after after yesterday, yeah, yeah, now wake up.
ครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องตรวจบัตร
บิน เจ เอฟ บี สามสี่สามห้า นะคะซึ่งกำลังทุกท่านออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ค่ะและเที่ยวบินนี้
โอ้ยปวด หาแนวพันขาอย่างสิ
บินสูง
เปิดมาคือไอเฮียคอส
แอลลี่เปิดไฟสูงหน่อยมองไม่เห็น
ซ้อมคอรอตั้งแต่เมื่อคืน
บอกแอลลี่เปิดไฟสูงหน่อยมองไม่เห็น
โอ้ยทำไมล่ะ เส้นหมี่ดิ เส้นหมี่เส้นใหญ่
โอเคครับห้าคนครับ ห้าคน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 ไม่ต้อง ห้าคน
เดี๋ยวต่อไปพาสเสร็จ
ตรงกลางก่อน
Good, yes, nice. Good, yes, good. ดีมาก Okay, go. Yes, good. Okay, nice. Nice, yes, nice, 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 nice. Go, go, go. C B, C B. Okay. Good, good, good. Yes, yes, nice. Go, yes, nice. Yes, good. Good. Yes, good, good, good.
โอ้โห Boa, one. Two. Two. ชัดเจนเหมือนเดิมนะภาพพาโบน่าเหมือนเดิม
No return.
ลิงเขาเนี่ย
No return นักกลับมา
เชงเชงเชงเฮ้ยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาเชง Thirteen, fourteen, fifteen. สองสาม yes เดินไปผมสี่ห้า สี่เชงเปิดทัด ทัดเชงเหมือนเดิมสิบห้าพันหน้าเหมือนเดิม
สี่ ห้าโอ้ยอย่าไปเก่งดิ หนึ่ง
เปิดทัดบอล
สองสามสี่
น้ำเลยน้ำเลย